เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 นายแพทย์พินิจ กุลละวณิชย์ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีมอบป้ายรับรองมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติด และมอบใบประกาศเกียรติคุณบุคคลดีเด่นส่งเสริมมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดระดับผู้บริหารและครูแกนนำโครงการโรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดเขตกรุงเทพมหานคร ปีการศึกษา 2555 รวม 22 โรงเรียน และมอบใบประกาศเกียรติคุณบุคคลดีเด่นแก่ผู้บริหารและครูแกนนำ จำนวนทั้งสิ้น 115 คน ณ ห้องประชุม 230/1 อาคารแพทยพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โครงการโรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติด QAD ก่อตั้งขึ้นเพื่อรณรงค์และป้องกันปัญหายาเสพติดในโรงเรียน ให้สถานศึกษาในระดับประถมศึกษาตอนปลายขึ้นไปได้กวดขันนักเรียนของตนให้ห่างไกลจากยาเสพติด จึงได้เริ่มโครงการโรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดในสถานศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนทางวิชาการจากสถาบัน ISO และช่วยสนับสนุนโรงเรียนที่ร่วมโครงการจากทาง ITV ในโครงการโรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติด ซึ่งได้มีการจัดทำคู่มือมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดในสถานศึกษาอีกด้วย ขจรศักดิ์ เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ชลิตา กิติพัฒน์ รายงาน